เริ่มคลิปแรกเราก็ต้องเริ่มด้วย การกินค่ะ นึกถึงอาหารเกาหลีคนอาจจะอยากกินปิ้งย่างกว่าอะไรเงี้ย
อืม แล้วมันไม่มีที่จอดรถด้วย
ใช่ เราต้องบอกก่อน Gamjatang มันเป็นแนวแบบเป็นซุปอะเป็นเหมือนซุปเกาหลีเนาะเป็น
ใช่เป็นต้มหม้อไฟ
เป็นเหมือนเล้งเกาหลีอะ
ใช่เลยเกาหลี
เออ เริ่มเลยเนี่ยแหละค่ะหน้าตา Gamjatang ของเราก็กินคนเดียวสองคนหรือว่าเป็นแก๊งมี เอส เอ็มแอล
ใช่
อะมีอะไรให้เลือก
อืม อ๋อแต่ว่า
ก็เลยมาแนะนำให้ทุกคนอะรู้จัก
อือหือ
ร้านก็จะประมาณนี้นะจ๊ะเริ่มเลยมาอีกแล้วเจอกันอีกแล้ววันนี้เราจะพาไปไหนดีพี่มิ้น
พาไปทานข้าวค่ะ
พาไปกินเนาะพาไปอีทกันพาไปอีทร้านสุดที่รักของเรากันนั่นเองเริ่มคลิปแรกเราก็ต้องเริ่มด้วย
พาไปกิน การกินค่ะ
ใช่ร้านแนวไหนดีอาหารเกาหลี
เกาหลีเกาใจแบบพวกเราก็ต้องอาหารเกาหลีเท่านั้นค่ะ
มัน ถูกต้องค่ะไว้ดูกันนะไปร้านไหนกันดีโอเคไปรับบัตรตึ๊ดตึ๊ดมันอยู่ย่านสุขุมวิทค่ะปากซอยสี่สิบสอง
ค่ะ แถว ไม่ใช่สี่สิบสี่
สี่สิบสี่
สี่สิบสองคือที่จอดรถนะคะ
เขินเลย
อย่าไปผิดนะตัวเอง
ไปผิดร้าน
ไปผิดแล้วหนึ่ง
เออ
อันนี้เป็นร้านอาหารเกาหลีที่เราชอบนะคะชื่อว่า
เออเซมาอึงคำชาทัง
เซ โอเค
ไหนนี่
โอเคร้านอยู่ซอยนี่เลยสุขุมวิท
สี่สิบสี่ใช่ไหมอยู่ปากซอยเลยใกล้มากบอกแล้วเดินทางสะดวกสวัสดีค่ะ
สิบสี่ สวัสดีค่ะ
กลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ววันนี้
ใช่
วันนี้ อี พี แรกนะคะ
เราเริ่มแล้ว
เป็น
อี พี หนึ่งก่อนหน้านี้เป็น
ใช่
อี พี ศูนย์เป็นแนะนำตัวเราที่เราพูดเรื่องไลฟ์สไตล์ว่าเราแบบชอบกินอะไร
ใช่ อี พี แรกของเราก็คือพามากินค่ะ
ใช่วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน SAEMAEUL GAMJATANG
เราต้องเริ่มด้วยร้านอาหารเกาหลีก่อนแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าตามสไตล์ของพวกเรานั้นก็คือต้องกินอาหารเกาหลีก่อนต้องต้องที่สุดทีนี้ที่เป็นร้านเนี้ยค่ะมันจริงเราไม่ได้เป็นคนหาเจอนะเป็นเพื่อนเราอีกคนนึงที่หาเจอมาเพราะว่านางอ่ะไปเกาหลีมาแล้วกลับมาคือแบบอยากกินไอ้
ใช่ค่ะ อืมใช่
Gamjatang มากไม่รู้จะไปหาที่ไหนซึ่งจริงๆในกรุงเทพแอบหายากนะ
ใช่ ไม่เคยเห็นเลยเออ
ไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยว่าว่าจะต้องไปกินที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยทีนี้แล้วก็มาเจอร้านเนี้ยเนี่ยแหละอยู่แถวสุขุมวิทค่ะเดี๋ยวไว้ไงเดี๋ยวให้พี่มินเดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดให้อีกทีแล้วกัน
อืม ใช่เดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดว่าร้านอยู่ตรงไหนเดินทางมายังไงก็เอาจริง
อืม ไม่ว่าที่มันไม่ค่อยดังอ่ะเพราะมันไม่นิยมใน
ใช่
ในด้วยหรือเปล่าแบบคนพอนึกถึงอาหารเกาหลีคนอาจจะอยากกินปิ้งย่างกว่าอะไรเงี้ย
อืม แล้วมันไม่มีที่จอดรถด้วย
ใช่ เราต้องบอกก่อน Gamjatang มันเป็นแนวแบบ เป็นซุปอะเป็นเหมือนซุปเกาหลีเนาะเป็น
ใช่เป็นต้มหม้อไฟ
เป็นเหมือนเล้งเกาหลีอะ
ใช่ <laughs> เลี้ยงเกาหลี
เออ มันคือเล้งเกาหลีเลยแหละอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวไว้มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
ใช่
มาสั่งกันดีกว่านะคะ
สั่งกันดีกว่าค่ะ
มา
ก็ไซส์ไหนดี
คำจาทัง
Gamjatang
จริงๆมันมีหลายอย่างนะ กินอันเดิมของเราก็นั่นแหละ
เอาเป็นไซส์ M เนาะสองคน
ไซส์ M ใช่ นี่ลืมบอกร้านนี้เกาหลีแท้แท้จริงๆคนในร้านยังไม่พูดภาษาไทยเลย เจ้าของเป็นคนเกาหลี
ใช่แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่มากินที่นี่ใช่ไหมเขาก็จะแบบส่วนใหญ่ก็เป็นคนเกาหลีไม่ค่อยมีคนไทยเลยมากี่ทียังไม่เคยเจอคนไทยเลยอะเจอแต่คนเกาหลี
เจอบ้างนิดหน่อย ไป
ก็อันนี้เป็นข้าวแล้วก็เครื่องเคียงที่มีมาให้
แล้วก็เครื่องเคียง กิมจิที่นี่อร่อยมาก
ใช่
I love
แล้วตรงนู้นก็คือน่าจะเป็นหม้อไฟของเรากำลังเตรียมอยู่นะคะ
มารอดูกัน
อาหารของเรามาแล้วนะครับ เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยเนี่ยแหละค่ะหน้าตา Gamjatang ของเรา เริ่มเลยมันยังไม่สุกค่ะเนี่ยแหละที่บอกว่า Gamjatang มันก็จะคือเป็นเล้ง มันฝรั่ง
เห็ด
เห็ดวุ้นเส้นต่างๆเออไม่รู้เต็มไปหมด
กิมจิอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ทีนี้เราก็
แต่อร่อย
มาทำให้มันสุกกันเถอะ
เออรอมันสุกก่อน
เพื่อนเพื่อนต้องเอาอันนั้นมาคนก่อน
มาให้ ให้พี่มินเป็นคนจัดการนะคะ เขากินเขากินพร้อมกับนี่ กินคู่ข้าว แล้วก็กิมจิที่ขาดไม่ได้กิมจิกิมจิ กิมจิของเรา รอก่อน รอมันเดือดก่อน
เราต้องให้มันลงไปปะวะ
เดี๋ยวมันก็เดือดหมูรอแป๊บนึง
ไม่ใช่มันต้องเอาให้ผักมันกดลงไป
อืม รอ
ตักราด
อ๋อรอ รออย่างเดียวตอนนี้รอเดือด ชีวิตตอนนี้คือรอเดือด
ผมเนี่ยจะเดือดแล้ว <laughs> หิว
หิวข้าวยังไม่ได้กินอะไรกันเลย
อันนี้กี่โมงบ่ายสองครึ่ง
เป็นอาหารมื้อแรกของพวกเรา
อาหารมื้อแรกของวันค่ะทุกคน
นี่ไงถ่ายตรงนี้ด้วย เปิดนี้เอาไปเอง ว้าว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 อยากกินแล้วจ้า อยากกินกันมาหลายวันแล้ว ไม่ได้หลายวันดิ
หลายเดือน
เป็นเดือนละ
หลายเดือนแล้ว
อืมพอดีเลย จริงๆกระดูกหมูได้แล้วนะแต่ว่ารอแป๊บนึงอยากรอผักก่อน
เรารอผักกระดูกหมูเขาเปื่อยกันมากเลยอะ
อืมเขาต้มมาแล้ว
เขาเปื่อยแบบเปื่อยสุด
ควันเริ่มขึ้นหน้า
ๆหึ
ควันเริ่มขึ้นหน้าแล้ว
ควัน น้ำเดือดแล้ว
เอ้ยดีแล้วเนี่ยน้ำมันเดือด เขิน
แอบเขินนะทุกคนเพราะว่าคน
เพราะว่าร้านมันเงียบมาก
ใช่แล้วก็เราอะเพิ่งเพิ่งทำคลิปใช่ปะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะ manage กับตัวเองยังไงในการอัดตัวเองกินไปด้วยแล้วก็ต้องมาคอยแบบดูว่า คนอื่นเขามองปะวะ
แต่หากว่าแค่ไม่
ไม่แคร์ค่ะ
ช่างมัน
เพื่อนขอน้ำหน่อยเพื่อนหิวน้ำคอแห้ง อ๋อแล้วที่เกาหลีอ่ะเขาชอบกินอันเนี้ยแบบแก้แห้งอะมันเหมือนแบบเป็น feel อาหารของคนขี้เมา
มันคืออาหารของคนขี้เมา
ไม่แล้วคืออะไรรู้ป่ะพี่น้อยเมื่อวานอ่ะพี่มินเว้ย ไปกินมาไง
อ๋อเธอเพิ่งไปดื่ม
ไปดื่มมานิดนึงเรารู้สึกว่าวันเนี้ยฉันจะต้องได้กิน
มัน
อะไรร้อนๆใช่
Friday night โอ้พอดีเลยนะ
มันพอดีเลยนะเหมาะเจาะนะ
เออมึง เออมึงไป hang out มาแล้วก็ตบด้วยการกินซุปแบบนี้
เออแต่ว่าข้ามวันไปหน่อยนะ
ขอชิมก่อนไม่เป็นไรก็ ซุปแก้แห้ง
สุดแก้ว เป็นไงคะ
มันเป๊ะอยู่แล้ว เป๊ะ
เริ่มจากการชิมซุป
เริ่มแล้ว
แต่เดือดมากระวังปากพองนะคะ
ที่บอกว่า
อืม
ที่เราเคยบอกว่าจริงๆน้อยอ่ะไม่ได้ชอบกินต้มๆพวกนี้มากใช่ปะมันก็จะ
เอาไหม
รอมันเย็นหน่อยไงแล้วก็กินแห้งๆไม่ค่อยซดน้ำหรอก ให้น้ำให้พี่มินเขาซดไป
อ่า
มาแล้ว
มันใหญ่มากระวังมือนะ
เออ
โอเค
เล้งเล้งเล้ง อ่ะมามาดู อัดคลิปมาดูฉันนั่งแทะกระดูก
โอเคทุกคนดูกระดูกชิ้นใหญ่มากเปื่อยมาก
นั่งดูกระดูกนั่นเอง พี่มินกินหัวหอมอยู่ปะ
ไม่กิน แล้วก็เบาไฟหน่อยดีกว่า
อืมต้องเริ่มเบาแล้ว
โอเค
วิธีกินเวอร์มาก
สรุป
โอ้โหกิมจิ
ทุก ทุกคนมาดูเรากินแบบ แทะกระดูก
จริงจัง ไอ้ก็บอกแล้วทุกคนมาดูเรากินแค่กระดูกชิมกิมจิก่อน
อืม
อืม ไป
อร่อยจุด
อร่อย
ๆอืม
มันก็คือคล้ายกระดูกนั่นแหละ
กิมจิเขาจะรสชาติค่อนข้างเข้มนะ
อืมเข้มข้น
อืมเข้มข้น
แต่ไม่เปรี้ยวมากนะ
ไม่เปรี้ยวเค็ม
พูดไม่ถูกเหมือนกัน
ๆบอกไม่ถูกว่ามันเปรี้ยวๆเค็มๆแบบพอดีอ่ะอืมแต่แอบเผ็ดอ่ะ
อืมมันอร่อยอ่ะจบ พักได้พัก เผ็ดอีกแก เฮ้ยอันนี้กินได้อยู่กำลังดีเฮขาดผักไม่ได้จ้ะชีวิต
จริงหรือเปล่า
แต่ก่อนไม่กิน ตอนเด็กๆไม่กินผักเลยอีนี่รู้ดี
ดีมากแล้ว
โตขึ้นมาต้องกินแล้ว เย้ ทีนี้กำลังจะเป็นของเราแล้วครับ อร่อย
อืม
ไปถูกต้อง เย้ อันนี้คนไทยใช่ไหม อ๋อ
ไม่ใช่
กูบอกเมื่อเรา
ร้อนอ่ะ
โอ้ตอนมากินใหม่ๆอ่ะ พนักงานไม่พูดภาษาไทยเลย
ใช่ นี่เขาเริ่มพูดไทยได้แล้วนะ
อืม โอ้อร่อย อร่อยจริง
จริงแอบอยากกินมันฝรั่งนะแต่แบบต้องรอให้มันเปื่อยกว่านี้ก่อน
อืม โอ้ร้อน
ร้อนมาก
อ่า เฮ้ย อร่อย
แต่จริงๆอะมากินหลายๆคนอะน่าจะอร่อย
กินสองคนมันมันมีให้เลือกว่ากินคนเดียวสองคนหรือว่าเป็นแก๊งมี เอส เอ็มแอล
ใช่
อ่ะ หรืออะไรให้เลือก
อืม อ๋อแต่ว่าข้าวเนี่ยต้องสั่งเพิ่มนะ
อ่าใช่ ข้าวสั่งเพิ่มได้ วันนี้อาหารเป็นมื้อแรกก็เลยกินข้าวคนละถ้วยกันเลย
ปกติถ้วยหนึ่งแบ่งกัน
แบ่งกัน ไม่งั้นเดี๋ยวจะอิ่มเกิน
อืมอ๋อร้อน
อร่อย
ทุกคนดูเรานั่งแท้กันนะ
อืม ดูเรานั่งแทะกระดูกอ่ะ
อืม
อืมเอามาใส่กระดูก มีถังใส่กระดูก
ใช่
ว่ามันเกะกะไว้นี่
ไว้นั่นแหละเดี๋ยวคอยอันนี้ไป
อืม ใช่ใช่
อืม
อร่อย อุ้ยแม่บอก
เราขอกิมจิเพิ่มได้ปะ
จำไม่ได้อะ ขอได้นะจำได้ว่า
มันฝรั่งนะ ภาษาเกาหลีคือคำจา พี่ไม่กินไม่คุยกับใครเลย
หิวเออลืมคุยเลยอะ กินไปไม่ได้คุยกับใครเลย เอางี้ไหมงั้นเราขอตัวกันไปกินก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่
แป๊บนึงมาเอาเลย เรามากินชิ้นถัดไป ไม่ได้ใช้ที่คีบแล้วล่ะ ร้อนมากอร่อย นี่เห็นไหมบอกแล้วมันเป็นหน้าตาริง ก็แทะไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ค่อยๆแทะไปนะคะ กินกับกิมจิ อู้
อืม
ตามด้วยข้าว อ่ำ
A few moments later.
ข้างบนมันร้อน
ใช่แล้วเขามีสองชั้น
มันก็เลยต้องเปิดพัดลมไว้
แล้วก็เมื่อกี้ชั้นล่างเต็มชั้นล่างมีอยู่แค่สามโต๊ะ
อืมวัน อืมตอนนี้เราก็เลยต้องมากินชั้นสองแต่ชั้นสองไม่มีคนเลย
อ๋อ
หมดอืมอร่อย
อร่อยอ่ะทุกคน
เป๊ะ
อยากให้มาลองกินกัน
ให้ดูหมดแล้วจริงๆ เกลี้ยง ซากอารยธรรมไม่มีเหลือ
ขอกินน้ำซุปก่อนได้ไหม
ตลอด ชอบจริงๆ เธอปิดแก๊สไหมฉันว่า
ปิดไปแล้วดิ
เขายังไม่ได้ปิดให้เลย
อ๋อยังอีกเหรอ
เขาแค่ไอ้นี่ให้เฉยๆอ๋อหลีไฟ ไปแล้ว อิ่ม
อิ่มมากหมดของจริง
อิ่มมากๆ ใช่ อันนี้เดี๋ยวรอเก็บตังค์นะจ๊ะ ทีนี้จะบอก
กดเรียกเขาก่อนนะ
เออกดเรียกเขา เดี๋ยวรอคิดเงินจ้ะ อ่ะทีนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรากินกันเสร็จแล้ว อะไรก็ประมาณนี้แหละทุกคน มันเป็นร้านอาหารเกาหลีแนวแบบเป็นซุปอะไรอย่างเงี้ยซุปกินกับข้าวเผื่อบางคนแบบเบื่อแล้วไงไม่อยากกินปิ้งย่างแล้วแบบ
อือฮึ ใช่ ใช่ไม่อยากกินบุฟเฟ่ต์เบื่อไก่ทอดอะไรเงี้ยเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งใช่
เออมันทอดอะไรอย่างเงี้ย เรื่องใช่ที่พวกเราสองคนอ่ะชอบกินก็เลยมาแนะนำให้ทุกคนอ่ะรู้จัก
อือฮึ
ร้านก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เดินทางไม่ยากมา
โอเค
กันได้ อ๋อนี่เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง คือที่แรกอ่ะ ที่ปกติอ่ะ ร้านเนี้ย
ปิดวันเสาร์
ปิดวันเสาร์
แต่วันนี้วันเสาร์
เออ
คือนึกยังไงไม่รู้เมื่อวานก่อนมาถ่ายมินทักมาถามร้านว่าแบบ
ทีมงานของเรา
เออ ทีมงานดิฉัน
ทีมงานก็คือมีกูกับมึง
ก็ดิฉัน <laughs> ทักไปถามร้านว่าแบบพรุ่งนี้ร้านเปิดไหมคะอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือน
อืมใช่
search ใน Google อะแล้วมันขึ้นว่าเปิดทุกวัน
เออใช่ แต่ซึ่งก่อนหน้านี้เขาปิดวันเสาร์เว้ยงงป่ะร้านอะไรปิดวันเสาร์ที่รู้อ่ะเพราะว่าตอนนั้นอ่ะก็นัดนัดกันมากินวันเสาร์เนี่ยนะเขาปิดจ้ะอ๋อ
เออ ใช่ จะนัดกัน อืม
ก็เลยงงมากเออตอนนี้ก็ถือว่าโชคดีใช่ก็ถือว่าโชคดีว่าเออเขาเดี๋ยวนี้เขากลับมาเปิดทุกวันแหละ
ก็เลยเปลี่ยนกันมาเป็นวันอาทิตย์แทนรอบนั้นใช่วันนี้ถือโชคดี
ถ้าไง ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ก็จะไปแหละ
อร่อยมาก
อร่อยมากร้านนี้ยืนยัน
ค่าเสียหายบอกเขาหรือยัง
อ๋อ บอกไปแล้ว ถ่ายรูปให้ดูเฉยสองคนไอ้ที่ถ่ายไปเมื่อกี้ก็คือหกร้อยบาท แล้วค่าคนละถ้วยไง
ใช่
อีกหกสิบบาทแต่ไม่มีบวกแวตนะ
น้ำเปล่าฟรี น้ำเปล่าฟรีนะครับ
ไม่บวกแวตไม่บวกชาจ้ะ ก็โทโทเท่านี้ ราคาก็น่ารักกรุบหกร้อยหกสิบ ก็ทั่วๆไปอย่างที่กินอาหารข้างนอกกันนะเนาะ
ใช่
อืม ก็ถือว่าโอเคอยู่ ทีนี้ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
อี พี หน้าเราจะไปทำอะไรกันดี ยังคิดไม่ออกรอติดตามแล้วกันเนาะ
รอติดตามแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค
บ๊ายบาย
ฝากพาเพื่อนเพลินด้วยนะคะ
พาเพื่อนแบบอ่ะเราลืมพูดได้ไง กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์
Subscribe
อ๋อ
<laughs> บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย
อ่ะ
เริ่มเลยวะ
เริ่มเลย
เริ่มแล้ว ใช่ มา สวัสดีค่ะ
โอเคเอายัง
เอาเลย มันจะได้ยินฉันไหมเนี่ย ได้ยินแหละ เพราะว่ามันมีไมค์
น่าจะต้องได้ยินนะ
มีไมค์แล้ว นี่เป็นไงมีไมค์แล้ว
นี่เป็นไงวันนี้เรามีใหม่โอเคเริ่ม
เออ ลืมเอามา